สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะสวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาอัปเดตนะครับผม Baby Doge นะครับว่าอ่า Baby Doge วันนี้เขาทวิตอะไรบ้างนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผม อ่าคำว่าว้าวว้าวนะครับผมอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บน CoinGecko นะครับผม .com นะครับผมอยู่อันดับอยู่อันดับ ที่หนึ่งในการค้นหานะครับ เรียกว่าอยู่อันดับหนึ่งในการค้นหาเลยนะครับผมนะครับ คนที่ค้นหานะครับผมก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่หมายความว่าเป็นคนที่แสดงว่าคนให้ความสนใจนะครับ คนยิ่งค้นหาเยอะเท่าไหร่ นับวันเข้าราคายิ่งแพงเพราะคนที่เพิ่งรู้หรือว่าเพิ่งตัดสินใจได้ หรือว่าเพิ่งเพิ่งสำนึกได้ หรือว่าเพิ่งเพิ่งไปตามคนอื่นมา หรือว่าเสียดายไม่ได้ซื้อแล้วก็มาไล่ราคาเนี่ยเขาจะจะมาดันราคาให้เราเองนะครับผมนี่คือพูดในถึงแนวแนวแนวที่การขึ้นลงของราคานะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูยอด follow ของ Baby Doge หน่อยครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบหกนะครับผมสามแสนสามแสนหกหมื่น หกพันนะครับสามแสนหกหมื่นหกพัน เจ็ดสามหกหก สามแสน เจ็ดแสน หกหมื่นหกพันสามสามหกหกนะครับ เจ็ดหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผม เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด สามหกหกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลบกับอ่าสองวันที่ผมไม่ได้ทำมานะครับผมเดี๋ยวผมไปลบก่อนหน้าลบ ลบก่อนหน้านี้ที่ผมลงคลิปไว้นะครับ ก็ยอดประมาณ ยอดประมาณสักเท่าไหร่นะครับ
เอามาเกี่ยวข้อง
เจ็ดสี่เก้าห้าแปดสาม เจ็ดสี่เก้าห้าแปดสาม โอเคครับ ก็หนึ่งหมื่น กว่าหารสองนะครับตีหารสองก็ยอดเฉลี่ยห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพันนะครับนี่คือยอดเฉลี่ยผู้ผู้ที่มากดติดตามทวิตเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ทวิตเตอร์แค่นี้อย่างเดียวมีหลายหลายเพจหลายหลายหลายทวิตเตอร์แล้วก็เหมือนบางคนเนี่ยคนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ทวิตเตอร์ใช่ไหมครับมีแค่ไม่กี่คนที่ใช้ทวิตเตอร์ แต่บางคนนะลงทุน Baby Doge หรือว่าชิบะอยู่แล้ว แต่ เขาไม่ได้ไปติดตามนะครับดังนั้นแล้วก็เอามาวัดกันไม่ได้หรอกแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะเพราะว่าเราสามารถตรวจจับได้นะครับยังมีอีกมากมายที่คนไม่ได้มาติดตามไม่ใช่มาแค่ติดตาม และจะทำให้ดีขึ้นก็เหมือนคุณมาติดคนติดตามผม สองหมื่น กว่าคน นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรมากมาย เพราะดูผมแค่ สามสี่ร้อยคน หนึ่งพัน คนนะครับโอเค ถ้าเกิดว่าติดตาม สองหมื่น แล้วดูหลักล้านหลักแสนนั่นคืออาจจะมีผลมากมากนะผมแต่โอเคในการที่ติดตามตรงนี้ Baby Doge แสดงว่าเขาก็ต้องมีอะไรอยู่หรือว่าแอบดูอยู่ว่าจะซื้ออยู่หรือว่าซื้อแล้วหรือว่าลงทุนแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดตามไว้เผื่อว่าทราบความเคลื่อนไหวของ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 ธุรกิจของเขาว่ามันจะดีหรือไม่นะครับ นี่คือแนวคิดของเรานะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับ ผมให้เพื่อนๆไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวคิสึนะครับอ่าคิสึที่ที่ผมติดตามนี่คือทวิตเตอร์ผมนะครับ ผมไม่ค่อยได้ผมทำไว้เพื่อที่จะติดตามคนอื่นนะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับ ผมสังเกตมาเมื่อคืนนะครับ เพื่อนๆฟังผมไว้นะครับจำผมไว้ให้ดีนะครับ นี่คือผมเริ่มรุกกับตัวนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าทุกครั้งผมรุกตัวใด ผมรู้สึกว่ามันมาถูกทางเพราะผมจะมีความรู้สึกมี sense แล้วก็แล้วก็คาดการณ์คาดการณ์ว่าอย่างน้อยอ่ะเวลาเหมือนชิบะวันก่อนเราจำได้นะครับ ผมเริ่มมาจากชิบะที่ตัวที่ผมจริงจังรุกขึ้นมาหลักพันเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับตัวนี้อีกก็เราจินตนาการไว้ก็รุกมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีหลายตัวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ผมก็ ซื้อซื้อขายขายแต่ตัวที่ผมอยากทำจริงๆอ่ะก็จะมีพวกเนี้ยพวกโดสกอยพวกชิบะพวก babydoge นะครับและตอนนี้มาคิดสื่ออีกแล้วนะครับ ดังนั้นแล้ว ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะ ผมไม่ใช่ว่ามาเข้าตัวนี้พลาดแล้วมาโทษผมนะ เราเราผมไม่ใช่เป็นผู้ที่แนะนำการลงทุนนะครับ เพียงแค่ทำคลิปเพื่อส่วนตัวเท่านั้น แต่เอามาเผยแพร่เป็นสาธารณะ ถ้าเกิดคุณเห็นว่าดีเอาไปปรับใช้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีก็ไม่ต้องด่านะครับ ก็ผมไม่ชอบบอกไว้ตรงๆนะครับ ยอดผู้ติดตามนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมโน้ตไว้ก่อนนะครับสามแสนเจ็ด สองแปดหกห้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะประมาณเท่าไหร่นะครับ จะประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ โปรเจกต์ของเขายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปฝึกทำ powerpoint powerpoint ทำให้มันดีๆบ้างนะครับผมแต่ผมค่อนข้างที่ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาที สิบ นาทีนะครับผมแล้วก็ทำคลิปเสร็จก็จบเลยนะครับ เพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็นด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้มาสรุปสั้นๆว่าเป็นสิ่งที่ดีมีการติดตามเพิ่มขึ้นนะครับผมนี่คือเราวัดได้ด้วยสถิตินะครับโอเค ไม่ใช่มโนนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดเต็มใจนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ